ตอนนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็เดินทางมาถึงศาลหลักเมืองศรีสะเกษแล้วนะครับ เพื่อมาทำพิธีบวงสรวง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเป็นบรรยากาศที่ ศาลหลักเมืองศรีสะเกษ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอน้อมถวายบังคม อัญเชิญดวงพระวิญญาณ บูรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ พร้อมทั้งเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสถิตในพื้นที่แห่งนี้ และขอน้อมนมัสการ ดวงวิญญาณบรรพบุรุษ ผู้สร้างบ้านแปลงเมืองศรีสะเกษทุกท่าน อีกทั้งเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ เชิญมาประชุมสโมสร พร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ จงยินดีปรีดาปราโมทย์ เนื่องในโอกาสจัดงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีจังหวัดศรีสะเกษ ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสำนึกรำลึกถึงบุญคุณ ของบรรพบุรุษ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ โอกาสนี้ โปรดรับเครื่องสังเวยพลีธรรม อันพร้อมพรั่ง ด้วยเครื่องบูชาทั้งมาลาและธูปเทียน อันข้าพเจ้าจำนงนำถวายแล้วณการบัดนี้ ขออานุภาพแห่งสัพพเทวา จงกำจัดอุปสรรค ปัดป้องของเหตุเพศภัย อุปัทวะอันตรายทั้งปวง อย่ามีมาแผ่วพาน ขอบเขตสถานจังหวัดศรีสะเกษ ขอเดชบารมีแห่งเทพเทวา จงคุ้มครอง ป้องกันข้าพเจ้า และประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกหมู่เหล่า ให้พ้นจากภัยพิบัติ จงเจริญสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล เกษมสุข อุดมสมบูรณ์ด้วยปัจจัยเครื่องอาศัยเลี้ยงชีพ มีความสงบสุขโดยทั่วหน้ากัน โปรดดลบันดาลประทานพรให้ สิ่งที่ดีงาม ขอจงบังเกิดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ และขอให้การจัดงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปี จังหวัดศรีสะเกษ
ต้องลอง
น่าจะแพ้ใครครับ